สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้กันหน่อยนะครับอาจจะเซอร์ไพรส์ก็เป็นได้ครับตอนนี้ไบรตันเนี่ยคุยกับเดแซบี้ครับอาจจะตั้งคนนี้เป็นกุนซือคนใหม่ของพวกเขาก็เป็นได้นะครับคนนี้มีของนะสำหรับโรเบโตเดแซบี้นะครับ ไบรตันครับกำลังเปิดการเจรจากับโรเบโตเดแซบี้ครับอดีตเทรนเนอร์หรือว่ากุนซือของซาสซูโอโลและชัคตาโดเนตเพื่อนำมาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์ครับที่ออกไปรับตำแหน่งกุนซือคนใหม่ของสิงห์บลูเชลซีซะแล้วนะครับ อันนี้นะครับเป็นรายงานจากสปอร์ตอิตาเลียครับบอกว่าการเจรจาเนี่ยมันเริ่มขึ้นแล้วนะเมื่อเช้าของวันเสาร์ก็คือเมื่อเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ ทางด้านของสโมสรไบรตันครับจำเป็นต้องหาคนมาแทนที่ของแกรมพอตเตอร์และได้สอบถามไปยังความพร้อมของเดแซบี้แล้วในตอนนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าเดแซบี้เนี่ยโด่งดังมากๆนะครับในฐานะกุนซือของซาซูโอโลด้วยสไตล์การเล่นแผนเนี่ย 4-3-3 นะครับที่เน้นเกมบุกเป็นพิเศษและจากนั้นเนี่ยก็ไปรับงานกับชัคตาโดเนตเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับเหตุการณ์กลับพลิกผันครับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับเมื่อรัสเซียเนี่ยเปิดฉากสงครามครับบุกกับยูเครนทำให้กีฬาทั้งหมดเนี่ยต้องหยุดชะงักไปนะครับฟอร์มเลยไม่ต่อเนื่องแม้เขาเองครับจะมีโอกาสย้ายออกก่อนหน้านี้ได้นะครับแต่เดแซบี้เนี่ยก็ยังยืนยันที่จะอยู่ในเคียฟต่อไปจนกว่าผู้เล่นทั้งหมดของเขาเนี่ยจะอพยพได้สำเร็จนะครับ ถือว่าสุดยอดมากๆนะครับ ในปัจจุบันนี้ครับหรือว่าตอนนี้เนี่ยเขากลายเป็นฟรีเอเย่นต์แล้วนะครับและตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับโบโลญญาในซีเรียอาเหมือนกันนะครับแต่ก็มีรายงานบอกว่าเขาเนี่ยได้ตอบปฏิเสธไปเนื่องจากเขาให้ความเคารพต่อซินิซ่ามิไฮโลวิชนะครับที่ถูกไล่ออกเป็นอย่างมากเลยสำหรับคนนี้ โอ้โหต้องจับตามองคนนี้เป็นพิเศษนะครับอาจจะมาเป็นกุนซือของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนก็เป็นได้นะครับ ในการทำทีมของเขาที่ผ่านมาผมลองไปดูไฮไลท์ดูโอ้โหถือว่าทำดีเหมือนกันนะครับโอ้ฟอร์มดีเลยแหละครับคนนี้มีของนะครับผมจะบอกไว้ก่อนว่ามีของสำหรับเดแซบี้คนนี้นะครับ ต้องตามดูว่าจะเป็นโค้ชของไบรตันจริงๆหรือเปล่านะครับมาดูกันหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงบ่ายๆเย็นๆแบบนี้ครับสวีดัสสวัสดีครับ